ອ້າວ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິມາແນະນຳການดาวน์โหลด cốc cốc ເນາະ ເປັນ browser vietnam ເນາະ ມັນສະບາຍໃນການອັນນັ້ນໃຊ້ຫັ້ນນະ ມັນມີຫຼາຍເມນູຫຼາຍໂປຣແກຣມຢູ່ໃນຫັ້ນ ມັນມັນໃຊ້ງ່າຍເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເຮັດກັນເລີຍ. ທີ່ທຸກຄົນເຂົ້າ browser Chrome ກໍໄດ້ນະ Edge ກໍໄດ້ ຂ້າພະເຈົ້າຈະເຂົ້າ Microsoft Edge ເນາະ. ນີ້ພິມແບບຕົວນີ້ເລີຍເນາະ ເຂົ້າຄຳວ່າ cốc cốc ເນາະ ພິມ cốc cốc ເນາະ ມັນຈະຂຶ້ນມາ ຄລິກເຂົ້າໄປເລີຍ ເຂົ້າໝ່ອງນີ້ tải trình duyệt cốc cốc ນີ້ເນາະ ເຂົ້າໝ່ອງນີ້ເນາະ ຄລິກເຂົ້າໄປ ແລ້ວກໍກົດອັນນັ້ນ tải cốc cốc cho Windows. ທຸກຄົນຄລິກເຂົ້າໄປເລີຍ ມັນຈະດາວໂຫຼດໃຫ້ແລ້ວເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າດາວໂຫຼດແລ້ວຈະບໍ່ຄລິກເນາະ ຄລິກເຂົ້າໝ່ອງນີ້ໂລດ ດຽວມັນຈະດາວໂຫຼດ. ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ດາວໂຫຼດແລ້ວ ຈະບໍ່ດາວໂຫຼດຕໍ່ເນາະ ດຽວໄປຕັ້ງມັນເລີຍ. ນີ້ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ດາວໂຫຼດເມື່ອກີ້ນີ້ ເຮົາຈະ set up ມັນເລີຍເນາະ double click ໃສ່ເລີຍເນາະ. ຖ້າມັນຈະ ນີ້ມັນຈະຖາມເຮົາສາມອັນນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຄລິກເຂົ້າໄປເລີຍ ກະດັດເລີຍ. ຖ້າເບິດໜຶ່ງເນາະ. ກໍຊິດົນເຕີບໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ສາມນາທີເນາະ ສາມຟຸດ.
ນັ້ນ ມັນໄດ້ແລ້ວມັນຈະອັນນັ້ນ ມັນສຳເລັດແລ້ວມັນຈະເປີດໃຫ້ເລີຍເນາະ ມັນຈະຊ້າແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຂຶ້ນກັບຄອມເຮົາມັນອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນບໍ່ສູງແດ່ເນາະ ໄຊບໍ່ສູງ ຖ້າໄຊສູງມັນຈະໄວແດ່ ນີ້ມັນຈະໄດ້ເນາະ ມັນສະบายเนาะ ถ้ามันได้มันจะเข้าให้เลยนี่ มันจะมีสบายนี่ YouTube แล้วก็อันนี้เมนูฟังเพลงประมาณนี้แหละ ตัวนี้การแชทข้อความไปซั่งนี่แหละ ตัวนี้ อันนี้มันจะมีเกมให้เนาะ มันจะแบบเกมเวลาคลิกเข้าคลิกเข้าแล้วกรอกอันนั้นข้อมูลเราแล้วมันก็เล่นได้เลย นั่นก็มีอันนี้ตารางพาเตะจั่งนี้แหละ สบายเนาะ แล้วก็มีอุณหภูมิองศาจั่งสบาย ถ้าเราอยากเอาอันนั้นเมลเราเข้าเราก็เอาเข้าได้บ่นี้เนาะ เราบ่อยากเอาเข้า มันตอนนี้มันจะมีอันนั้นตั้งค่าเนาะ อันนี้มันจะ Messenger แบบสบายของเกม แล้วก็ YouTube จั่งมันจะมีให้เราเลือกเนาะ เราอยากเอาขึ้นนี่เราอยากเอาขึ้นอันนั้นตัวเขียนภาษานี่ขึ้นมาก็ได้ อันนี้ก็ได้แหละนี่แล้วเราจะเบิ่งโทรทัศน์ของอันนั้นช่องเวียดเองหั้นนะ เราเบิ่งสามารถเบิ่งได้เนาะแบบนี้ นี่แบบโทรทัศน์ช่องเวียดเอง เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะ
Đông Nattospes hỗ trợ phòng ngừa tai biến mạch máu não, đột quỵ và
แบบ โทรทัศน์ แบบ แบบไลฟ์สดเลยเนาะ จอใหญ่ก็ได้ แบบโทรทัศน์ของมันแบบมัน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 ไลฟ์สดเลยเนาะ
Vương, thực phẩm bảo vệ sức khỏe, hỗ trợ kiểm soát các triệu.
เห็นบ่หม้องนี้มันไลฟ์สดแบบโทรทัศน์ของเขาเลยบ่
Ích Thận Vương giúp bảo vệ.
ก็หมดส่ำนี้เนาะ สบาย สบายหลายอย่างเนาะ มี Shopee แบบอยากซื้อเครื่องซื้อหยังก็ได้เนาะนี่ Lazada บ่ ประมาณแม่นบ่ Lazada Shopee เนาะ อยากซื้อเครื่องหยังสบายนี่เนาะ เรามีแต่กรอกข้อมูลซื้อเลยเนาะ มันจะสบายหลายอย่างเนาะ มันก็มีอันนั้นแบบสลอกสโลหยังก็มีหมดเนาะ สบาย เราอยากเอามันขึ้นนี่ Time อันนี้ ถ้าอยากเอาขึ้นหน้านี่มันก็คลิกใส่นี่มันก็ขึ้นเลยเนาะ ก็หมดส่ำนี้เนาะ สบายในการใช้ มันจะคักกว่า browser อื่นๆแหน่อันหนึ่งมันจะค้นค้นหาจากข้อมูลให้มันก็ได้เนาะ แบบเดียวกับ browser อื่นๆก็หมดเนาะ